สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเก็บดาบเพลิงราตรีนะครับ ใช้งานดีนะครับ เป็นสายไฮบริดก็ได้นะครับ สายเวทนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ดาบเพลิงราตรีนะครับ ที่ที่เราจะมานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ปราสาทคาเรียนะครับ อยู่ตรงเหนือทะเลสาบตรงนี้นะครับ ให้ดูมุมกว้างนะครับ ตรงนี้ครับที่เราจะมานะครับ ประตูใหญ่ โอเค พอเรามาถึงหน้าปราสาทนะครับ ให้วิ่งเข้าไปครับ ถ้าเราไม่อยากสู้นะครับ วิ่งมาตามนี้ได้เลยนะครับ หลบเลาะซ้ายมานะครับ เลาะเลาะมาครับ เลาะไปเรื่อยครับ วิ่งอย่างเดียวครับ ก็ไม่โดนโจมตีแล้วนะครับ วิ่งเลาะมาครับ พอเห็นบันไดนะครับ วิ่งอ้อมหลบนิดนึงครับ แล้วก็ขึ้นบันไดไปเลยครับ โอเค มาบันไดด้านขวาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาครับ จะเจอจุดพักนะครับ ถ้ายังไม่เปิดก็จุดพัก เซฟจุดพักไว้ก่อนนะครับ ก็เดินออกระเบียงมาครับ เลี้ยวขวาครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ วิ่งอย่างเดียวนะครับ อย่าหยุดครับ แต่ถ้าเลเวลสูงแล้วก็สู้ได้เลยครับ แต่ถ้าไม่อยากสู้ก็วิ่งหนีได้เลย เหมือนผมนี่แหละ ที่ตายไปนะครับ กระโดดตกผิดนะฮะ ตรงนี้นะครับ เราจะกระโดดลงไปได้ครับ กระโดดลงไปเลย โอเค ลงมาอีกครับ ตรงนี้จะมีทางให้ลงไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลงบันไดครับทีนี้ ลูดลงมาครับ โอเค ตรงนี้นะครับ จะอยู่ในหีบนะครับ ผมมาเก็บไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ มาตามเก็บกันได้นะครับ ดาบใช้งานได้ดีนะครับ นี่ครับ มีเวทไฟนะครับ แล้วก็ยิงเป็นเลเซอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ฝากกด Like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ